สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กับพี่พิษณุนะคะ
สวัสดีครับผม
พี่พิษณุเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องไมเกรนค่ะ
ครับผม ครับ
ไมเกรนนี่คือส่วนตัวก็เป็นเหมือนกันนะ
ครับ
ปวดหัวทรมานมากๆเลย
ครับ
พี่ช่วยแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังหน่อยสิคะว่าเป็นไมเกรนมีปัญหายังไงบ้าง อาการเป็นยังไงบ้างค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อพิษณุเนาะผมเป็นไมเกรนมา 20 กว่าปีแล้วครับ
โอ้โห
การเป็นไมเกรนเนี่ยเป็นโรคที่ทรมานครับ ถือว่าทรมานเนี่ย ผมเนี่ยเคยหามเข้าโรงพยาบาลเนี่ยแบบไม่รู้สึกตัวเลยนะ2 ครั้ง
โอ้ ค่ะ
นอกนั้นก็จะเป็นเดินเข้าเองหรือว่าเข้าไปตามสภาพเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ 4-5 ครั้งเลย
โอ้
ถือว่าเยอะมากครับ
อยู่ๆเป็นลมล้มไปเหรอคะพี่คะ
ใช่ครับ ก็คือปวดจนน็อกลงไปเลยเนี่ย 2 ครั้งครับผม
โอ้โห อ๋อ
ก็มีบัตรประจำตัวครับว่าเป็นโรคประจำตัวแน่นอนครับจากโรงพยาบาลเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็โรคนี้เนี่ยถามว่ามันรักษาหายไหมมันไม่หายหรอกครับ เพราะว่าถ้าอารมณ์ไม่ดีหรือว่าหงุดหงิดหรือว่ามีปัญหาเรื่องชีวิตอะไรสักอย่างหนักกว่าเดิมอีกครับ
อืม โอ้
แต่วันนี้เนี่ยผมโชคดีมากๆครับที่วันนี้เนี่ยผมได้มาเจอบริษัทหนึ่งบริษัท Success More ครับ
ค่ะ
แรกๆมาเพื่อทำธุรกิจรายได้ครับ แต่หลังๆมาเนี่ยพอสินค้าชิ้นนี้มานะครับออริสมินครับ
ค่ะ
ผมใช้ออริสมินประจำนะครับ ใช้มาได้ปีกว่าๆแล้วครับ ทุกวันนี้ครับ ปัญหาที่ผมเคยเกิดนะไม่มีเลยฮะ
อืม
ตลอดเวลาทุกเดือนที่คุณหมอนัดผมเนี่ยประมาณ 3-5 ครั้งเนี่ย เดี๋ยวนี้ปีละ3 ครั้งเองครับ
โอ้
หลายคนถามว่าพี่ถ้าทานออริสมินแล้วชีวิตพี่ดีขึ้นพี่จะเลิกกินไหมผมบอกผมไม่เลิกหรอกครับ
อืม ค่ะ มันดีต่อหลอดเลือดเรา
ถูกต้องครับหนึ่งเนี่ยเมื่อก่อน3 เดือนผมต้องไปหาหมอ5 ครั้ง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ปีหนึ่งผมไปหา3 ครั้งผมจะหยุดกินเพื่อ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าตัวนี้นะครับมันทำจากจมูกน้ำนมข้าวซึ่งคุณหมอเนี่ย สกัดเอาไขมันออกไปแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นลดไขมันในเลือดผมก็ลดหมดเลย
โอ้กลับมาเป็นปกติดี
ครับ ปกติทุกวันนี้ผมสามารถบริจาคเลือดได้แล้วด้วย
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยออริสมินครับ ทานง่ายมากครับเอาวางไว้บนหัวเตียงครับน้ำ1 ขวดกันลืมนะครับ
ค่ะ
ก่อนนอนครับใส่ปาก1 เม็ดแล้วก็ตามด้วยน้ำครับนอนแล้วก็สบายมากพรุ่งนี้ฮะ ไม่ว่าคุณจะนอนดึกแค่ไหน ผมรับรองคุณได้ว่าคุณจะไม่มีหงุดหงิด
ค่ะ
อาการ บ้านๆเรียกสโลสเลเนี่ยไม่มีเลย
อ๋อ
ผมนี่เมื่อก่อนนี่ถ้าพูดตามตรงนะถ้าผมนอนเกิน3 ทุ่มเมื่อไหร่พรุ่งนี้ผมทำงานไม่ได้ครับ
ปวดหัวทั้งวัน
ปวดหัวทั้งวันครับ
ถึงขั้นอาเจียนด้วยปะคะ
ถ้าพักผ่อนไม่ต้องไปทำงานไม่ถึงขั้นครับแต่ถ้าไปทำงานนี่มีแน่นอนครับ
โอ้
ถ้าผมเก็บใบลางานไว้นะผมเชื่ออย่างยิ่งว่าผมกองขนาดนี้
อื
กองขนาดนี้เลย
ม
ถ้าผมเก็บใบลางานแต่ทุกวันนี้
ค่ะ ใช่
ปีกว่าๆนี้ผมไม่มีลางานแม้แต่วันเดียว
โอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าตัวนี้ใคร
้
ที่เป็น เกี่ยวกับโรคหัวใจหรือเส้นเลือดตีบอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
แนะนำตัวนี้ทานได้ครับที่สำคัญครับมีงาดำครับ ช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
ทำให้ผิวพรรณเราเนี่ย ชะลอวัยในการแก่ได้ดีขึ้น
นอกเหนือจากช่วยเรื่องหลอดเลือดแล้วก็ไมเกรน
ใช่ครับ กินแล้วก็ผิวพรรณจะผ่องใสดียิ่งขึ้นเลยครับก็วันนี้ฮะดีใจมากๆที่ได้มาแบ่งปันเนาะ ยังไงยังไงเนี่ยลองติดต่อพี่เกลดูครับแล้วก็มาเจอตัวจริงผมได้ที่ซักเซสมอลล์ทุกสาขาครับ
เดี๋ยวเราจะมีเบอร์โทรพี่พิษณุเอาไว้ให้ด้วยค่ะเผื่อว่ามีใครอยากจะถามพี่พิษณุโดยตรงก็ติดต่อได้ค่ะเราจะมีเบอร์ไว้ให้ด้วยค่ะ
ครับผม ได้ ปรึกษาได้ครับ ครับผมขอบคุณครับเจอกันที่ซักเซสมอลล์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ